สวัสดีทุกท่านครับผมพาทุกท่านมาที่นี่ครับตำบลตาอองอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับร้านลุงหงาครับเครื่องเครื่องจักรกลการเกษตร เก่าญี่ปุ่นครับนี่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยครับเป็นเครื่องอัดฟางครับหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยครับ ท่านท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่ครับเจอแล้วครับอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองครับ อำเภอลำดวนสุรินทร์ครับนี่ลุงหงาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นของเก่าญี่ปุ่นเนาะ
ของเก่าของของทางร้านจะมีนำเข้าจากญี่ปุ่นกับอเมริกาสองที่ครับ
ครับ กับอเมริกาแบบไหนเป็นของญี่ปุ่นแบบไหนเป็นของอเมริกา
ครับ เอ่อตัวนี้สามสามเก้าจะนำเข้าจากญี่ปุ่น
จอห์นเดียนี่นะ
อ่าจอห์นเดียจากญี่ปุ่น
ครับ
พวกสตาร์จากญี่ปุ่นถ้าเป็นตระกูลสตาร์ส่วนมากจะมาจากญี่ปุ่น
สตาร์ญี่ปุ่น อืม
แต่ถ้าเป็นสามเจ็ดหกตัวนั้นจะนำเข้าจากอเมริกาตัวนั้น
ตัวสีเขียวนะเนาะ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับนี่
ก็ของเราก็มีราคาเริ่มต้นที่แสนเก้าหมื่น
แสนเก้า
ครับ มีแสนเก้าหมื่นสองแสนกว่า
สองแสนกว่า
ก็ราคา ไปยันสุดสี่แสนกว่าครับ
อ
มีอยู่หืลายรุ่นให้เลือก
มคุยกันได้เนาะ
ครับคุยกันได้เพราะว่ามันมีเยอะ
คุยกันได้ ผ่อนได้สดได้
ได้มาคุยกันก่อนต้องมาคุย
ได้เลย ครับมาที่นี่เลยครับลุงหงาครับติดถนนลำดวนสุรินทร์ครับหาง่ายมากเพิ่งเปิดได้สามสี่วันนี้นะ
ครับเพิ่งเอามาลงเพิ่งเอามาลงจริงๆเราอยู่ข้างใน
<laughs> เพิ่งเอามาลง อ๋ออยู่ข้างในนู้น
อ่าเพิ่งเอาครับยังมีให้เลือกอยู่ประมาณห้าหกสิบคันอยู่ข้างใน
โอ้นี่ยังขนมาไม่หมด
ครับผม
ครับคันที่ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางครับหลากหลายรุ่นเลยครับตั้งแต่จอห์นเดีย สตาร์นี่ครับ หลากหลายเลยครับ มาจากญี่ปุ่นมาจากอเมริกาครับมาที่ลุงหงาได้เลยครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ มาแล้วครับใกล้ๆเรานี่เองครับสดผ่อนคุยได้ครับลุงหงาคุยได้ง่ายเลยนะครับนี่ติดถนน ทางไปจังหวัดสุรินทร์เลยครับนี่ครับร้านลุงหงา โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ
ครับได้ได้
เดี๋ยวขนจากที่เดิมออกมาข้างนอก
ครับพยายามย้ายมาเรื่อยๆก็พวกนี้
พยายามย้ายมาเรื่อยๆนี่ครับ
พวก พิมพ์นิยมเป็นแม็กซี่
หลักๆแล้วที่นิยมก็คือตระกูลนี้
ครับ แม็กซี่ราคาสูงสุดก็คือพวกตระกูลแม็กซี่เริ่มต้นจากหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองแปด
ครับ ครับ
สองสองแปด ก็มีทุกรุ่นนะครับให้เลือก
รู้ลึกรู้รายละเอียดจริงๆเลยครับลุงหงา
ก็หลับตามองเห็นหมด
หลับตามองเห็นหมด
ไม่งั้นเราไม่กล้าพูด
อยู่ในวงการนี้นานหรือยังครับ
ผมเกิดมานานแล้วครับ จริงๆอ่ะผมเกิด
<laughs>
เกิดในวงการ รถอัดฟางมานาน
รถอัดฟาง
ครับ
แสดงว่าเคยรับจ้างอัดฟาง
ก็ผมก็ผ่านประสบการณ์ตั้งแต่ซื้อจากเก่านอกมาใช้เอง
อืม อืมเคยใช้
จนสุดท้ายมาเป็นช่างเอง
เคยใช้
เคยใช้
รู้หมดเลยตับไตไส้พุงรู้หมด
ก็หลับตาเห็นหมดอ่ะ
หลับตาเห็นหมดโอ้โห
มีตำราใครสนใจตำราก็มี
โอเคครับเชิญทางนี้เลยครับถ้าท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางสดผ่อนคุยกันได้เลยนะครับ
ครับ
นี่ โอ้เพิ่งเห็นครับแล้วก็สะดวกรวดเร็วครับอยู่ติดถนนเลย นะครับเพิ่ง เพิ่งย้ายครับนี่ร้านยังไม่เสร็จเลยครับนี่
ไฟยังไม่ลง
ไฟยังไม่ลงเลยครับ ขนาดใหม่จากขนาดไหน <laughs> โอเค โอเคเพื่อเป็นข้อมูลนะครับขอบคุณ
ครับผม
ลุงงาครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม อย่าลืมครับโอเคครับผม